ใครที่กำลังอยากจะได้รถไว้ใช้ในธุรกิจส่วนตัว เข้าสวนเข้าไร่มาดูคันนี้นะครับ รับประกันไม่มีคำว่าผิดหวังกับการซื้อคันนี้แน่นอนครับ ตัวนี้นะฮะ สองจุดแปด ENTRY นะครับ เป็นหัวเดี่ยวเกียร์ออโต้ขับเคลื่อนสี่ล้อ อันขายตัวรถแบบนี้มาค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับ และส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นตัวเกียร์ธรรมดาเยอะ ออโต้เนี่ยนับคันได้เลย อันนี้จะเป็นคันแรกเลยด้วยซ้ำสำหรับตัวโฉมหน้า Minor Change แบบนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นปี ยี่สิบสอง ฮะ ป้ายแดงเนี่ยมันอยู่ประมาณ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น กว่าบาทนะครับ ซึ่งปกติเรา เราเราดูว่าตัวเกียร์ธรรมดาเนี่ยกับตัวพวกแบบที่มันเป็นออโต้เนี่ยราคาเนี่ยคือมันจะแตกต่างแค่เล็กน้อยนะ แต่ถ้าเกิดยังเป็นขับสี่เนี่ยคือมันไม่ได้เล็กน้อยนะครับ ถ้าเกิดยังเป็นตัวขับสองเนี่ยเอ้ยมันจะอยู่ที่ หกแสนเจ็ดพัน รถเปล่านะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นหัวเดี่ยวขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยเกียร์ธรรมดามันอยู่ประมาณ เจ็ดแสนหกพัน บาท ซึ่งถ้าเกิดพอเปลี่ยนมาเป็นออโต้ปุ๊บอันตรงนี้อันเข้าใจได้ ถ้าเกิดมันต่างกันอยู่ประมาณสักหมื่นสองหมื่นเนี่ย อันนี้เรายังโอเคนะครับ แต่ถ้าเกิดมาเป็นออโต้ขับสี่แบบนี้ปุ๊บ มันแตกต่างมากกว่า ห้าหมื่น ตรงนี้ถือว่าเป็นอย่างหนึ่งที่สามารถ มีความคิดในมุมต่างๆเพิ่มนะครับ อันนี้อันเชื่อได้เลย แต่ไม่เป็นไรครับ ถ้าเกิดป้ายแดงมันแพง เรากำลังหาความคุ้มค่าที่ดีที่สุดกับการซื้อรถหัวเดี่ยวขับสี่ อันมีมาซื้อกันนี่แหละนะครับ จะได้แบบใช้งานได้แบบสบายๆ แล้วก็มีการรับประกัน แล้วก็สามารถมาทดลองขับรถที่ร้านได้ด้วยนะฮะ อันนี้ดูตัวเครื่องกันบ้างครับ รถมันอาจจะไม่ได้มีอะไรเยอะมาก แต่สิ่งที่สำคัญก็คือมันจะเป็นตัวเกียร์ออโต้นะครับ ซึ่งแรงบิดก็มหาศาลเลยนะฮะ ตัวนี้ก็ สองร้อยสี่ แรงม้าอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อ เป็นมาตั้งแต่ตัวปี ยี่สิบ แล้วนะครับ เครื่องเดิมๆ เดี๋ยวอันก็จะมีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ระบบไฟทุกอย่างอันเช็คให้ ตั้งศูนย์ถ่วงลงถ่วงล้ออันทำให้หมด คือถ้าเกิดอย่างมือสองขับสี่เนี่ยหลายคนกังวลกันเยอะนะครับ ว่าระบบขับสี่มันมีปัญหาหรือเปล่า หรือว่าระบบขับเคลื่อนสี่ล้อใช้งานไม่ได้จริงหรือเปล่าอะไรอย่างแบบนี้นะครับ ซึ่งอันก็ยืนยันในคำเดิมในทุกๆคลิปเราก็จะมีการบอกแบบนี้ว่ามันใช้งานได้จริง และก็สามารถมาทดลองขับหัวเดี่ยวขับเคลื่อนสี่ล้อออโต้คันนี้ที่โชว์รูมปฏิพัทธ์ได้นะครับ ถ้าเกิดอย่างสมมุติว่า อยากได้วารันตีศูนย์ให้มันกลับมาอยู่เหมือนกับตอนออกป้ายแดงอันก็สามารถทำให้ได้เหมือนกันนะครับภาษีพรบอันต่อแล้วแต่เขาเนี่ยคืออันไม่ได้ขายรถเปล่าเนี่ยแบบเนี้ยอันอยากให้พี่ๆเห็นว่าอันไม่ได้ขายรถเปล่านะ ซึ่งถ้าเกิดอย่างราคาเนี่ยอันขายถูกกว่าอยู่แล้วแน่นอนนะครับแต่อันไม่ได้ขายรถเปล่าถ้าเกิดขายอันขายรถเปล่าอันนั้นก็ว่าไปอย่างหนึ่งแต่ตรงนี้เนี่ยอันไม่ได้ขายรถเปล่าอันให้รถที่มีของแต่งครบเลยดูล้อดิครับ ตัวนี้จะเป็นล้อแม็กนะขอบสิบหกนะครับแล้วก็ยางเนี่ยจะเป็นแลนโซ่ไทยอ่าสวยนะสวยมากนะ สวยมากนะคือถ้าเกิดอย่างสิบหกเนี่ยสี่วงเนี่ยไม่นับรวมตัวยางเนี่ยก็ปา สองหมื่น กว่าแล้ว นะครับเพราะว่าอย่างแบบนี้คือมันเป็นล้อที่มันมียี่ห้อแล้วมันเป็นงานแท้ด้วยนะครับคิ้วซุ้มล้อทั้งสี่ซุ้มตรงนี้ก็เบิกให้ นะ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ตรงนี้จะขอกันเยอะ นะครับถามว่าทำไมอันถึงรู้เพราะว่าอันขายมาเยอะไงครับและอันได้มีโอกาสคุยกับลูกค้าหลายท่านอันเลยเข้าใจว่าเฮ้ยรถเนี่ยสรีระคือมันสูงกว่ารถปกติ เพราะนั้นการที่มันจะมีตัวชุดแต่งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นล้อหรือว่าคิ้วซุ้มล้อนะครับบันไดข้างหลายคนก็อยากจะได้ตรงนี้เพิ่มเติมกันด้วยเพราะนั้นอันก็เลยจัดให้ไม่ต้องมาร้องขอกันแล้วซื้อแล้วมีแบบนี้ซื้อได้เลยครับคราวนี้อันให้ดูตัวด้านในนิดนึง แต่เบาะเนี่ยมันก็จะเป็นในทรงของ ตัวแคปนะฮะหรือว่าสี่ประตูนะครับก็คือจะเป็นตัวเบาะแยกเพราะว่าออโต้เนี่ยลูกเกียร์คือมันจะใหญ่กว่าถูกต้องใช่ไหมครับมันก็เลยต้องแบ่งตำแหน่งตัวเบาะเนี่ยไม่เหมือนกับตัวเกียร์ธรรมดาถ้าเกิดเกียร์ธรรมดาเนี่ยมันก็จะเป็นแบบหกสิบต่อสี่สิบแต่ถ้าเกิดเป็นตัวเบาะเบาะเบาะผ้านะครับก็คือจะเป็นอ่าใส่มาสำหรับตัวเกียร์ออโต้แบบนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเพจอยู่นี่แล้วนะฮะคือเป็นตัวปัจจุบัน นะครับรถพวกนี้เนี่ยอยู่ในช่วงประมาณสักปลายปี สองพันยี่สิบสอง ก็จะมีการเปลี่ยนตำแหน่งของเพจแล้วก็จะมีการเปลี่ยนตำแหน่งของสติกเกอร์มก ถ้าเกิดมันระบุไว้เนี่ยจะเป็น เจ ยู แอล ก็คือจะเป็นตัวอ่าเดือน July นะครับตีซะว่าเลยครึ่งปีมาแล้วนะครับแต่ว่ารถเนี่ยคือเป็นตัวปียี่สิบสองนะตีมันเป็นการปรับเปลี่ยนใหม่สำหรับในเรื่องของตำแหน่งของแผ่นเพจที่มันเปลี่ยนไปหลายคนไม่รู้นะครับอันนี้อันกล้าพูดได้เลย หลายคนไม่รู้เลยจริงๆทุกวันเนี่ยถ้าเกิดเราพูดกันในอยู่นะเดือนนี้ก็คือจะเป็นเดือนธันวานะครับอันอันมีลูกค้ามาดูรถเนี่ยถ้าเกิดมีบางท่านเนี่ยดูอันมานะครับคือเขาเห็นอันแหละแต่เขาไม่ได้มาดูรายละเอียดของตรงนี้นะครับหรือว่าอาจจะดูในช่วงต้นคลิปแค่แป๊บเดียวว่าได้อะไรบ้างมีนะครับถึงจะดูอันมาแต่ก็ยังไม่ทราบรายละเอียดตรงนี้ก็ยังมีและถ้าเกิดอย่างแบบ หลายท่านเลยนะฮะก็คือส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้า walk in มาหน้าร้านมาเปิดดูคงดูเครื่องเนี่ยคือภาพความจำเขาอะเขาจำเพจว่าอยู่ตรงนี้พอเวลามาเปิดดูปุ๊บพอเวลาเขาไม่เห็นภาพความจำที่เขาเคยเห็นมาก่อนหน้านี้มันก็จะเกิดความรู้สึกที่ไม่ดีขึ้นแล้วหรือว่ากังวลขึ้นแล้วอะไรอย่างแบบนี้นะครับอันน่าจะเป็นคนแรกๆเลยแหละหรือว่าที่เรานี่แหละน่าจะเป็นที่แรกๆเลยที่บอกว่ารีโวเปลี่ยนตำแหน่งนะครับพวกนี้มันคือการสังเกตขึ้นอยู่ว่าเราจะพูดหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดยังเป็นวันเนี่ยคืออันพูดอยู่แล้วแน่นอนนะครับเพราะว่าอันจะเน้นในเรื่องตัวทางการเยอะบางทีถ้าเกิดของพวกนี้จะเอามาพูดเล่นอย่างเดียวคือมันไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นการซื้อในราคาที่ค่อนข้างไม่ได้ต่ำนะครับ กันชนท้ายอันก็ติดให้ ดูดิฮะโอ้โห นะครับครบเลยเฟี้ยวๆเลยแบบนี้ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วคือถ้าเกิดอย่างเราเน้นใช้งานในสวนในไร่เนี่ยหัวเดียวขับสี่คือภาพมุมมองมันเป็นแบบนั้นอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าเราชอบขับสี่แต่อยากจะใช้ดำเนินในธุรกิจส่วนตัวของเราเองมันก็สามารถใช้ได้คือถ้าเกิดเราเห็นอยู่ตอนนี้อาจจะใส่ข้อกเลสเตี้ยไว้นะ มันจะเป็นเลสทั้งหลังเลยตัวนี้คือมือหนึ่งนะครับตัวนี้คือมือหนึ่งนะคือมันเป็นอย่างนี้ครับตอนแรกอะมันใส่กับรถอ่าหัวเดี่ยวขับสองธรรมดาแต่คราวนี้เนี่ย ลูกค้าเขาอยากเปลี่ยนใส่ตู้ แต่ว่าเราก็มีตรงนี้เหลือไว้อยู่หลังหนึ่งอันก็เลยเอามาใส่แบบนี้เนี่ยไว้ให้โชว์ได้แต่ไม่ได้จำกัดความว่าต้องซื้อและได้แค่นี้อย่างเดียวนะครับคือมันสามารถเลือกเปลี่ยนใส่ตู้ทึบก็ได้หรือว่าใส่เป็นตัวคอกสูงเหมือนกับรถเพลาลอยก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าลักษณะของการซื้อรถไปแล้วเอาไปใช้งานเนี่ยคือมันไม่ได้มีลักษณะที่เหมือนกันทั้งหมดและก็เหมือนกันทุกคนด้วยนะครับตัวนี้ปียี่สิบสองอันขายนะ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท พี่ๆครับ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทอันกล้าพูดได้เลยและยืนยันได้ตรงนี้เลยว่า ราคาไม่แพงถูกด้วยซ้ำ เพราะว่ารถเนี่ย ถ้าเกิดอย่างเราไปซื้อเองเนี่ยมันจะอยู่มัน เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น กว่าบาทและมันยังมีค่านู่นค่านั่นค่านี่อีกแต่สิ่งที่เราได้ใน เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น น่ะมันเป็นมือหนึ่งถูกต้องใช่ไหมครับแต่มันเป็นรถเปล่านะมันไม่ใช่รถที่มันเต็มแบบนี้และถ้าเกิดอันรีวิวอยู่ตอนนี้เนี่ยคันนี้มันสภาพแตกต่างจากมือหนึ่งยังไงอันก็ยังมองไม่ออกคือเราไม่ได้พูดแบบเข้าข้างมันนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยคือเห็นแบบไหนเราก็บอกแบบนั้นนี่คือข้อเท็จจริงที่ซึ่งพูดกันอย่างตรงไปตรงมาได้นะครับ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน คราวนี้อันให้จองร้อยเดียวนะจองร้อยเดียวฟรีประกันภัยแล้วก็มีน้ำมันให้เต็มถังจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับส่วนในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์เนี่ยถ้าเกิดดูอยู่ในต่างจังหวัดแต่ไม่ส่งเดินทางมาทำเอกสารที่ร้านอันมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านส่วนถ้าเกิดรถอนุมัติแล้วอยู่ไกลๆอ่ะอันชอบเลยบอกมาเถอะเดี๋ยวอันไปส่งให้นะครับและอันจะเอาขึ้นสไลด์ไปส่งให้และอันก็ต้องขอบอกไว้ก่อนว่าทำคลิปรีวิวรับรถกับอันด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดอย่างออโต้แบบนี้อันมีคันเดียว เดี๋ยวต้องมารอดูกันในคลิปหน้า หรือว่าในเร็วๆนี้ แต่ก่อนสิ้นปีเนี่ยคันนี้อันจะขายให้ได้ สัญญาเลย และก็ตัวดอกเบี้ยจะทำทุกวิถีทางให้ได้เริ่มต้นที่แบบดีที่สุด และสำหรับคนที่มีเครดิต มือนี้ฟรีดาวน์ได้ มันจัดได้เต็ม หกแปดเก้า แต่ถ้าเกิดไม่มีเครดิตอาจจะต้องมีการใช้เงินออกรถ ดาวน์เริ่มต้น ห้าพัน บาท จบแค่นั้น โทร ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า ห้า สี่ อยากได้แบบนี้ไม่ใช่เรื่องยาก อยากซื้อกับอันไม่ใช่เรื่องยาก ซื้อได้ที่ปฏิพัทธ์ออโต้ และเดี๋ยวเจอกันครับ